ครับผมก็ จะมาแชร์นะครับ การรายงานการตรวจรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน Appsheet เพื่อให้แจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน Telegram นะครับด้วยเนื่องด้วยในวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับ ก็คือ Line Notify เราจะหยุดให้บริการนะครับ ก็คือแบบฟรี ทีนี้ถ้าใครต้องการจะใช้บริการต่อเนี่ยเขาก็จะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายนะครับผม โดย วิธีการใช้งานนะครับของแอปตรวจรถยนต์นะครับ ของกับใหญ่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะใส่วันที่ตรวจรถครับ รถที่เราต้องการตรวจสอบนะครับ ผู้ตรวจเช็คนะครับพขรบนะครับ เราก็ใส่เลขไมล์ demo นะครับ เราก็ตรวจสถานะ ทีนี้เราก็มาเพิ่ม รูปที่เราตรวจสอบ รถนะครับผม ซึ่งผมได้ใส่ไปแล้ว ทีนี้เมื่อเราใส่ข้อมูลครบถ้วนให้เรากด save นะครับ เราก็จะไปดูกันที่แอปพลิเคชัน Telegram นะครับ ไปที่กลุ่มตรวจสอบรถยนต์ รอ action การแจ้งเตือนมานะครับ รูปก็จะถูกส่งตามมานะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะสามารถ Copy ข้อมูลที่ถูก ส่งข้อมูลโดยบอทของ Telegram เนี่ย เราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปส่งในไลน์กลุ่มยานพาหนะได้นะครับผม ขอบคุณครับ